ทีนี้เรื่องของการทอดกฐินเนี่ยปรากฏมีเรื่องราวเกิดขึ้นแล้วก็เป็นที่ตั้งคำถามวิพากษ์กันพอสมควรนะครับสืบเนื่องจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาปรากฏว่ามีการประชุมมหาเถรสมาคมนะครับแล้วก็ร่วมกับทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติด้วย ก็มีข้อกำหนดออกมาว่าในช่วงของงานกฐินทั้งกฐินพระราชทานแล้วก็กฐินราษฎร์หมายถึงว่าตามวัดทั่วไปตามพื้นที่ทั้งกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดทั่วไทยนะครับ พอมีการแถลงข่าวในช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ข้อกำหนดนั้นค่อนข้างเข้มนะครับเพื่อเป็นไปตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขด้วยทีนี้ มันมีอยู่ข้อหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ครับที่หลายคนเนี่ยก็ตีความกันไปต่างๆนานานะครับว่าแปลความหมายว่าอย่างไรกันแน่หน้าแรกเลยครับหน้าแรกเลยหน้าแรกเลยครับหน้าแรกเลย เพจแรกอะครับเพจแรกอะครับนี่แหละครับอันนี้แหละครับ ผู้เข้าร่วมนี่เขาบอกว่าผู้เข้าร่วมพิธีถวายผ้ากฐินนะครับต้องได้รับการฉีดวัคซีน2เข็ม หรืออย่างน้อย1เข็ม แล้วก็เขียนต่อว่าแอสตราเซเนกาไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมาแล้วเป็นระยะเวลาอย่างน้อย14วันนี่นะครับแต่ผู้เข้าร่วมพิธีที่เดินทางข้ามเขตพื้นที่ต้องมีใบรับรองการตรวจหาเชื้อโควิด -19 โดยมีระยะเวลาไม่เกิน72ชั่วโมงทีนี้ค้างไว้ก่อนนะครับ มันมีจุดหนึ่งเนี่ยคนเนี่ยตีความกันไปว่าที่บอกว่าต้องได้รับการฉีดวัคซีน2เข็มหรืออย่างน้อย1เข็มคือแอสตราเซเนกาไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ย แปลความว่าอะไรหมายถึงว่าเฉพาะ4แบรนด์ยี่ห้อนี้ไหมหรือว่าหมายถึงว่าประโยคตรงแรกที่บอกว่าต้องได้รับการฉีดวัคซีน2เข็มอันนี้หมายถึงซิโนแวคกับซิโนฟาร์มแต่เหตุใดถึงไม่ได้เขียนพวกมาด้วยเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนี่นะครับคือวันนี้คนก็สับสนกันพอสมควรด้วยเพราะมีฆราวาสนั้นเตรียมจะร่วมงานค่อนข้างเยอะด้วย มีอยู่หนึ่งท่านผมลงพื้นที่ไปพูดคุยมาคืออาจารย์จตุรงค์จงอาสาเป็นนักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนาแล้วอาจารย์ก็เตรียมที่จะไป ร่วมงานทอดกฐินในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยด้วยเนี่ยลองฟังมุมดูนักวิชาการดูว่าพอเขาเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเขาคิดอย่างไรแล้วจะนำไปสู่การแก้ไขเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันอย่างไรครับ ว่าอาจารย์
คำสั่งที่ดีทำไมต้องให้คนตีความวะจะเอาอะไรไม่เอาอะไร
นี่จะถามมุมนี้จะถามมุมนี้คำถามมุมนี้ควรจะต้องทำยังไงอ่ะ
คำสั่งที่ ดีไม่เห็นต้องตีความเลยทั้งนั้นก็ไม่ต้องระบุวัคซีนระบุยี่ห้อดิก็บอกไปเลยหากถ้าได้รับวัคซีนครบ2เข็มแล้ว
อืม อืมอืม
จริงปะล่ะถ้าคุณมั่นใจว่าวัคซีนทุกยี่ห้อมันดีจริงอย่างที่คุณตีปี๊บมาต้นปีอ่ะ
อืมอืมอืม
ดังนั้นคุณก็บอกเลยรับวัคซีนครบ2เข็มแล้วเข้ารับพระราชทานผ้าพระกฐินได้อย่างนั้นสิแต่ปรากฏว่าคุณดันมาออกคำสั่งในการเลือกแบรนด์วัคซีน
อืมอืม อืม
เอาแสดงว่าไอ้ที่คุณสื่อสารในอดีตมาคืออะไรอะล้มเหลวเหรอหรือไม่จริงเหรอคำสั่งที่ดีต้องไม่ควรตีความเขียนยังไงมาก็ต้องเห็นตามตัวอักษรที่เขียน
อืม คืออาจารย์ เออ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 
ไม่ใช่มันจะต้องมาตีความอะไรอีกอะ
เออ
ไม่ใช่กฎหมายนะไม่ใช่วรรณคดีนะจะมาตีความไม่ใช่บันทึก
อืม
มหาปรริญญาทางศาสนาหรืออะไร
นี่คือสิ่งที่เขานักวิชาการในฐานะที่จะไปร่วมงานทอดกฐินด้วยทีนี้ผมสอบถามไปที่คุณสิบบวรนะครับในฐานะรองผอ.สำนักพุทธเนี่ยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่มันเกี่ยวข้องกับวัคซีน4ชนิดนี้เท่านั้นหรือว่ารวมซิโนแวคซิโนฟาร์มด้วยหรือกระทั่งไม่ได้พูดถึงเลยข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่เพื่อความชัดเจนนะครับพูดคุยเอาไว้เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาลองฟังบางช่วงจากรองผอ.สำนักพุทธครับ
สรุปคือมันเฉพาะสี่ยี่ห้อนั้นเลยใช่ไหมครับพี่สิบบวรนะฮะ
ไม่มีฮะในมติมสเราไม่ได้พูดถึงวัคซีนครับ
แล้ว
วัคซีนเป็นเรื่องของการป้องกันทางการแพทย์
อ๋อ
แต่ที่เราพูดเนี่ยเราพูดตามประกาศของ รัฐบาล
ครับ
นะครับ
ฮะ
ที่กำหนดในแต่ละเขตแต่ละเขตแต่ละเขตสีนั้นสีนี้ว่า
อ่า
คนจะต้องรวมตัวกันไม่เกินเท่าไหร่แล้วก็ให้คำนึงถึงมาตรการของท้องที่ท้องถิ่นด้วย
ครับครับ
เพราะนั้นเรื่องวัคซีนไม่ได้เกี่ยวกับเราไม่ได้เกี่ยวกัน
มีเมื่อวานเนี้ยอยู่ในเพจของสำนักพุทธเลยนะเนี่ยมันมีแค่4แบรนด์เนี่ยมีแอสตรามีโมเดอร์นามีไฟเซอร์แล้วก็
ใครแถลงครับ ใครแถลงอะครับคนอันเด็กคนแถลงคือใครครับ
คือท่านผู้ช่วย
ไม่มีผู้ช่วยที่ไหนไม่มี
เหรอแต่แสดงว่าเหรอฮะแต่มันอยู่ในเพจของสำนักพุทธเลยนะพี่สิบวร
ในมติเนี่ยนะมันไม่ได้พูดถึงว่าคุณจะต้องฉีดวัคซีนอะไรไม่ได้พูดถึง
อ่า อืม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 
วัคซีนเราพูดถึงว่า พื้นที่วัดนั้นจะอยู่พื้นที่ไหนต้องปฏิบัติตามมาตรการยังไง
ครับ อืม อืม
เช่นยกตัวอย่างอย่างเงี้ยยกตัวอย่างว่าในพื้นที่สีแดงเข้ม
แล้ว ฮะฮะ ครับ
คนรวมตัวกันจะต้องไม่เกินเท่าไหร่
อืม อืมก็คือว่าคือสรุปคือไม่ได้ระบุชนิดของวัคซีน
ไม่มีฮะไม่มี
ดังนั้นสรุปคือไม่ได้ระบุวัคซีนและผมเข้าไปเช็คล่าสุดเนี่ย หลังจากพูดคุยกับทางท่านรองผอ.เสร็จเรียบร้อยเนี่ยในเพจสำนักพุทธเนี่ยนะครับเขาลบชื่อวัคซีน4ชนิดนี้ ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากพูดคุยอันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดคือลบไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือความชัดเจนด้วยก็ฝากไปยังสำนักพุทธด้วยสื่อสารเพื่อตรงกันเพราะว่าทุกคนนั้นกำลังจะเดินทางไปทำทอดกฐินต่อไปด้วย
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ